ไปงานเลี้ยงเจ้าที่นาค่ะของพี่ชายค่ะ
ครับกำลังกลั่นเลยนะครับ นี่ เอามาชอปเปอร์ โอ้พอคลองมาเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ
ค่ะ
อ๋อบอลหวานนี่มีคันใช่ไหมพวงแบบนี้จะเอาไปถวายนะครับ
จ้า
มีไก่ต้มมีแกงบอลหวานนะครับ
จ้า
สวัสดียามเช้าที่บ้านห้วยขนุนกับช่อง Beerทริปนะครับก็จะมาชมวิถีชีวิตยามเช้าของคนที่นี่นะครับ นี่บรรยากาศก็มีเมฆหมอกปกคลุมบนภูเขานะครับโอ้โห ค่ำคืนแล้วก็นอนกันที่นี่ก็หลับสบายมากมาทักทายสาวงามนิดนึง อโมชอปเปอร์คร
โอมือัชเปอร์ค่ะ
บ โอ้โหน้องเมโมครับ นอนหลับสบายมากเลยที่บ้านน้องครับ
ใช่ค่ะ
อากาศดีมากครับเห็นว่าเช้านี้จะชวนไปที่ไหนนะครับ
ไปงานเลี้ยงเจ้าที่นาค่ะของพี่ชายค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้น่าสนใจมากเลยอะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่เขาทำกันยังไงค่ะ
ไปทันไหมครับ
น่าจะทานค่ะว่าเพิ่งเริ่มค่ะ
น่าจะทันอยู่ อ๋อโอเคได้เลยขออนุญาตติดสอยห้อยตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ทักทายครูเองโอโมชอปเปอร์ครับ
ไปโอโมชเปอร์ค่ะ ยามเช้าเดี๋ยวเราต้องรีบไปละค่ะ
ไปเลยดีกว่าไปเลย
5 นาทีบอกเขา5 นาที
เราต้องเดินลงไปแล้วค่ะ
ครับได้เลยเนี่ยนี่บรรยากาศที่บ้านของน้องเมโมครับโอ้สดชื่นมากเลยอะครับ จริงๆมีทางลัดไปอีกทางน้องบอกว่าให้มาทางถนนดีกว่า
ตัวเรากันเลิศ
กลัวพวกพี่ไม่ไหว ครับ ก็ อยู่กับน้องแบบโอ้โหได้เห็น วิถีชาวบ้านนะครับนะครับ ไปเดี๋ยวไปเยี่ยมชมพิธีกรรมกันนิดนึงครับ
อันนี้คือไม่ได้เตรียมกัน
ใช่สดๆเลย
สดๆยามเช้า
เพิ่งรู้เมื่อเช้าเหมือนกันค่ะ
<laughs> น้องเมโมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ ครับต้องเดินเท้าลงทางนี้นะครับ ไป
วิ่งตามเลยจ้ะ
เดี๋ยวขอวิ่งตามน้องเมโมหน่อย
ดีที่ฝนไม่ตกค่ะ
ครับ
ฝนตกนี้ตรงนี้ก็จะลื่น
โอ้โหเมื่อคืนนี้พี่หลับสนิทเลยอะ สะดุ้งตื่นอีกทีเช้าแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นคือสวนของพวกเราเนี่ยนะคะสวนไร่ของพวกเรา
ครับ ก็จะทำกันเป็นครอบครัว
ก็จะมี ใช่ค่ะมีโรงผักอันนี้ที่เราบอกว่าขายให้โครงการหลวงค่ะ
ไฟฟ้าเพิ่งเข้าได้ประมาณเดือน2 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ทำให้ชาวบ้านสุขสบายมากขึ้นนะครับ อันนี้คือแปลงอะไรครับน้องเมโมครับ
เป็นแปลงผักอินทรีย์ค่ะ
แปลงผักอินทรีย์
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ไง
เขาเอาก้ามาให้เราปลูกแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่เพิ่งเริ่มปลูกเนาะ
เราก็ ใช่ค่ะเขาจะหว่านเขาจะเพาะกล้าให้เรา
ครับ ครับ อ๋อลงทางนี้
นี่ค่ะอันนี้เขาต้ม
อ๋อโอเค อันนี้คือ น่าโดนมากเลยอะน้องเมโม กำลังกลั่นเลยนะครับนี่ ว้าว อ่ะเดี๋ยว เดินลงไปข้างล่างครับตอนนี้ใกล้ทำพิธีกันแล้วนะครับ โอเคโอ้โห ตอนนี้ต้นกล้าข้าวขึ้นแล้ว
อันนี้เขาปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้คือปลูกแล้วใช่ไหมครับ รอน้ำฝนจากธรรมชาตินะครับ ข้างล่างนี้ก็โอ้โหบรรยากาศทุ่งนานะครับ
พ่อ ให้มาให้ถ่ายวิดีโอใช่เหรอ
ลงมาแล้วครับ โอ้โหบ้านน้ำมวยข้างบนนู่นนะครับ
อันนี้ก็กำลังเตรียมไม้ไผ่
แสดงว่าทางลัดนี่คืออย่าบอกว่าทางขวามือนี่นะครับ
ตรงนี้ค่ะ
โอเคตัดสินใจมาถูกแล้วครับที่มาตามทางครับ นะครับสบายๆครับพี่แย่งจะช้านิดนึงครับ
กระท่อมนี้เพิ่งทำได้ไม่นาน
อ๋อ ต้องไม่บอกว่ากระท่อมนี้เพิ่งทำได้ไม่นานอ๋อกระท่อมสวยนะเนี่ยเดี๋ยวลงไปเยี่ยมชมครับ ว้าว ไป นู่นนะครับนี่ข้างล่างนู่นนะ
ข้าวโพดออกแล้วค่ะ มันงอกออกแล้วค่ะ
อันนี้ข้าวโพดอะไรครับ
ข้าวโพดเหลืองค่ะ
เป็นข้าวโพดสัตว์หรือข้าวโพดคนครับ
สัตว์ค่ะ
ข้าวโพดสัตว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ออกแล้วในต้นไหนต้นอยู่ไหนครับ
นี่ค่ะ
อ๋อเล็กๆนี่นะ
ใช่ค่ะ
เล็กๆนี่นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ออกเร็วมากค่ะ
ว้าว ก็การทำไร่ข้างบนนี้ก็ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะฝั่งนี้ก็ออกแล้วเหมือนกัน
ครับ ว้าว ก็จะเก็บบรรยากาศ เดินเท้าลงไปให้ได้รับชมนะครับ
ไม่ได้ปลูกข้าวค่ะฝั่งโน้น
ข้างหน้านู่นนะที่เป็นดอยข้างหน้านะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เขาจะหว่านกล้าบนดินแบบนี้แหละค่ะกล้าบกค่ะบ้านเราจะทำแบบนั้น
ครับ น้องเมโมก็เป็นสาวรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งที่ จบแล้วแต่ว่าเลือกที่จะมาอยู่กับครอบครัวที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้วิถีชีวิตน่าค้นหาจริงๆ ถึงว่านะครับมีผู้ติดตาม เยอะมากเลยนะในทางเพจนะครับ น้องก็ ถ่ายทอดชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ ชนเผ่ากะเหรี่ยงที่จังหวัดตากนะครับหมู่บ้านแห่งนี้น่าค้นหาจริงๆนี่ โอ้
ถ้าที่มาช่วงที่ข้าวโพดออกนี่เดินสองข้างทางนี้สวยมากค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็อาจจะดูโล่งๆหน่อยนะครับเนาะเพราะเพิ่งปลูกนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ข้างล่างนี้ กระท่อมเล็กๆของครอบครัวน้องเมมโมครับ อ๋อลงทางนี้นะครับ
ค่ะ <laughs>
วิ่งเราอยู่ข้างบนก็ได้นะ โอ้ อึ๊บ นี่ เจออะไรเอ่ย
ทุเรียนค่ะ
ฮะ
ทุเรียนที่แม่กินวันนั้นมันงอกออกมาค่ะ
จริงดิ มีรากออกมาเหรอ
นี่ค่ะ
เฮ้ย เผลอๆได้เป็นทุเรียนต้นแรกบนดอยหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ออกรากแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะอาจจะติดก็ได้ค่ะ
ครับอาจจะติดก็ได้ แต่ต้องให้น้ำตลอด
ใช่ค่ะ
ครับ พ่อสวัสดีครับ เอามาชูเปอร์ ว้าว มีโรงเพาะกล้านะครับ คุณพ่อเราไม่ไผ่ มีกระท่อมน้อยๆอยู่ที่พักของชาวบ้าน ช่วงปลูก พืชปลูกข้าวก็จะมาพักผ่อนกินข้าวกันตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าเรียกหน้าเหมือน เรียกเหมือน
บันไดอะพ่อต้องเป็น
บันไดนี่แบบปีบันได
บันไดแต่ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า
คอ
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 คอนะ
คอ คอคอ
ครับ
บันได
อ่ะมาละคุณเลี้ยงรังท้ายกับชาวบ้านนะ <laughs> ครับ
โอเคยะ
ฝั่งนู้นเป็น
ถ้าคนยาเรียนนั่นนะยาย
โอ้ยโอ้พี่คะแตงกวา
น้องสาวของน้องเมโมนะครับ
ดอยสวยมากเลยค่ะ
กำลังเตรียมหน้าดินอยู่
เนี่ยถ้าสมมติว่าลูกมันออกเนี่ยน่าจะใหญ่มากๆเลย
ชันนะเนี่ย มาราดอยเหรอ
นี่ค่ะยังออกเล็กๆค่ะ
นี่ครับ
อืม
เพิ่งออกต้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ปลูกหลายอย่างค่ะ
ครับ น้องสาวอยู่ข้างบน เก่งเนาะอยู่แบบ ทรงตัวแบบทางลาดชันแบบไม่ได้อ่ะครับโอ้โห ประมาณ 70-80 องศาแล้วป่ะนะ <laughs> ใช้ได้ครับเนี่ย
ได้ค่ะ
ครับ โอ้โห กำลังหว่านเมล็ดข้าวโพดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แตงกวามันจะบางค่ะเราทำให้มันไม่โตค่ะ
ได้ มันจะแย่งดินกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คือถ้าเวลาเราปลูกแตงกวาดอยเนี่ยค่ะ เราต้องปลูกในที่ที่เขาเผาอะไรแบบนี้ค่ะที่มันมีถ่านมีหินมันก็จะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเราปลูกดินธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่สวยแบบนี้ค่ะ
นี่เอาต้นกล้ามาแยกปลูกไว้นะครับ
เอาไม้ไปแล้วค่ะ ไม้ไปแล้ว
อ๋อ ย้าย
แยกต้นกล้าก่อน
มันชอบที่มันเป็นอะไรที่เป็นถ่านเป็นหินเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะทำให้มันแข็งแรงมากโดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ป้าไปนู่นกลับไปแล้วค่ะเจ้าที่
โอ้ คุณพ่อกับ
เขาจะไปแล้วค่ะ
พี่ชายไปแล้วอะ ไปรีบตามไปครับ
ด่วน
น้องมิโมนำเลยครับ <laughs> รวดเร็วมากครอบครัวนี่ คือต้องเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวขออนุญาตตามไปนะครับ
ต้องตามให้ทัน
ใช่ โอเค ระบายน้ำเข้านาครับนี่
แต่ที่เราไปดูใกล้ๆอยู่ตรงไหนเห็นชัด
ก็ที่เหมือนนี่น้ำเหมือนในคน
เจ้าที่เหมือง
อันนี้ค่ะน้ำที่เข้าในนาค่ะ
อ๋อเจ้าที่เหมือง ครับ
เพื่อให้ความอุดม
ครับ
กรอแต่ผู้
สมบูรณ์ไม่มีอุปสรรคให้เรือ
เพื่อความอุดมสมบูรณ์และไม่มีอุปสรรคนะครับในการปลูกพืช
เฉไม่ได้เนื้อเนี่ยกรอแต่ผู้หลอช่วยหลอเฉ
ในการปลูกข้าวนะครับ พิธีแบบนี้นี่ผู้ชายทำอย่างเดียวเหรอครับ
ผู้หญิงทำได้ค่ะ
อ๋อผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกัน อ๋อแล้วก็จะมีเสา เพิ่มมาอีก2ต้นนะครับแบบนี้
อันนี้ปี บุรพา
อ๋อเป็นหลังคาโอ้พ่อคล่องมากเลยแป๊บเดียวเองนะครับ
ต่อไปแล้ว
แล้วก็มี
รถเด็ดดีกันเนี่ย
บันไดอ๋อ ครับ เสร็จเรียบร้อย พี่ชายก็จะไปเอาไก่กับเหล้ามานะครับ ถวายเจ้าที่ นู่นครับ
นี่ค่ะค่ะค่ะ
ฮ่าทากแล้วระวังระวัง
เดี๋ยว
ระวังระวัง
อ๋อมันอยู่ข้างใน
ฮะ
ที่ไหนมีทากแสดงว่าที่นั่นอุดมสมบูรณ์แล้วก็ปราศจากสาร
ข้างในก็มีเหรอ ตกไหม ตกไปละอัน
ที่ค่ะมันอยู่ข้างในค่ะ
พิษนะ
ไหน
อุ้ยขนลุกครับ
ทำไงดีอะ
ครูยังหมานทากมาเลยอ่ะ น้องเมโมกลัวทากไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่กลัวนะระวังนะครับเอา Beerทริปหลอนนั่นเนี่ยมันจะเกาะติดไหมเนี่ย
นี่ค่ะ มันอยู่ในนี้ค่ะ
น้ำตัวนี้มาจากตรงไหนครับ
มาจากน้ำตรงนี้ค่ะ
จากที่ดอยสูงๆนู่น
ที่เราทำเป็นฝายค่ะ
เหรอ
อยู่ข้างบน
อยู่บน
อ๋ออยู่ข้างบนนู่นแล้วก็ทำเป็นฝาย นะ
ให้มันสูงขึ้นกว่าระดับไอ้นาค่ะ แล้วเราก็ปล่อย มันมีห้วยขนุนหลักแล้วก็ห้วยขนุนที่มันเล็กค่ะ
ให้คนหนุ่ม
เหรอ
เมียปะ
เนี่ย
ที่จริงเราเรียกภาษากะเหรี่ยงแตกต่างกันค่ะ
ครับ
ที่เป็นด้วยโกลค่ะอันนี้ อันนั้นที่เป็นด้วยท่า
เป็นภาษากะเหรี่ยง
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้สูง
โอ้คุณพ่อทำราคาเร็วมากเลย
เออ
ใช้ใบอะไรนะครับเนี่ย
ใช้ใบ <laughs> มูราใบ
ข่าป่าหรือเปล่า
ใบข่าใช่ไหม
ปีขาป่าเนี่ยไปขาป่าเนี่ย
ข่าปลา ครับใบข่าปลาทำเป็นหลังคานะครับโอ้รวดเร็วมากเลยอ่ะครับ
ดีที่พ่อทำเสร็จแล้วค่ะ
ครับ นี่ดูภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็
ดูเงียบแท้
ดูการ
ชอบเข้าไปอยู่
ทำถวายเจ้าที่นะครับ เดี๋ยวอนาคต พี่ชายของน้องเมโมก็จะสืบทอดต่อนะครับนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับ
ได้ทุก
ครับพี่ชายก็ฮะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เอ้า
เอาไว้ลงในน้ำก็ได้
น้องเมโมก็โดนเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวเมื่อกี้แหละมั้งไอ้โมมันอะมายืนตรงโล่งๆนี่
เอา แล้วเอาแล้ว ครับเอาแล้วขนลุกกันแล้วครับ
ยืนตรงโล่งๆนี่ มันกัดหรือยัง
ได้สึกตัวยังไม่ได้กัดค่ะแต่หนูรู้สึกว่ามันเย็นๆค่ะ
โอ้
อ๋อต้องเย็นๆนี่ใช่เลย
เย็นๆนี่สันนิษฐานได้เลยค่ะ
เอาแล้วเราต้องต่อสู้รบปรบมือกับทากนะครับยามเช้านี้ ครับ พิธีกรรมก็อยากดู ทากก็ต้องระวังนะครับ
ใช่
อ่ะ ดูคุณพ่อต่อครับ ปีหนึ่งหนึ่งครั้งอ๋อ พี่ชายก็เตรียมเหล้าแล้วก็ไก่นะครับเพื่อที่จะถวายเจ้าที่นะครับ
อย่างนี้ค่ะตรงนี้
ก็1 ปี มี1 ครั้งนะ
ดิราสุปารามิโคดิราสุ
ดาละค่ะ
ดาละ
ดาละแต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรค่ะ
ครับ
เวลาเราทำพิธีเราก็ถวายให้เจ้าที่เราก็จะใส่ข้าวบนใบอันนี้ค่ะ
อ๋อ จะมีใบดาละ
ใช่อันนี้ค่ะพี่ชายเอามาใส่ในนี้แล้วค่ะ
แล้วก็จะมี ข้าวด้วยนะครับ
ไปสู่การเนี่ยอ๋อเนี่ยเอาแป้
อ๋อใช้ ข้าวผสมกับอะไรนะครับแป้ง
ตัวแก่ตัว
แป้งแล้วก็เกลือ
ครับ
อันนี้เวลาเขาเทเหล้าเนี่ยแม่บอกว่าต้องเทแบบเต็มๆค่ะ
อ๋อ
เต็มๆเยอะๆเลยค่ะ
รอให้ไก่สุกแล้วก็มาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อเอาไก่ไปต้มใช่ไหมครับ ครับ ก็จะใช้ไก่2ตัวเสร็จแล้วก็ จะเอาไก่ไปต้มนะครับ แล้วก็จะถวายเจ้าที่กันต่อนะ
ก็ได้ ก็ต้องจบเดียวไปได้
นู่นนะครับ ตั้งหม้อตั้งไฟ ที่กระท่อมน้อยๆ ฝั่งนู้นนะครับ
พ่อบอกว่าจะให้หนูเฝ้าตรงนี้ก่อนค่ะ
อ๋อได้
ตรงนี้ต้องเฝ้าไม่ให้สัตว์มากินค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ามีอะไรมากินนี่พิธีก็จะไม่ได้สมบูรณ์
อื
ต้อง
ม
ก็แบบต้องไม่ให้อะไรมากินค่ะ
คือเดี๋ยวน้องเมโมจะเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับโอเค คุณพ่อทำรวดเร็วมากเลยเมโมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาไก่มาเผาก่อนนะครับ
มาเลยช่วยกันเลย
ตำขมิ้น กระเทียมนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะครับ เป็นสูตรของคนที่นี่นะครับ แล้วพริกใส่ไหมครับ
เป็นเนี่ยใส่
พริกใส่ที่หลังเหรอครับ
ค่ะใส่ทีหลัง
อ๋อ สับไก่นะครับเป็นตอนๆฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวใส่ที่หลังเนาะครับ อ๋อคุณพ่อไปเก็บผักตบชวาแต่ว่าไม่มีนะครับก็เลยใช้ บอนหวานแทน อ๋อใช้แทนกันได้นะครับ เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปโดยการใส่ใบส้มป่อยนะครับ
มาอยู่เนี่ยนะก็เอาเลย
กินสดยังได้เลยค่ะ
อ๋อบอนหวานนี่ไม่คันใช่ไหม
ไม่คันค่ะ
อ๋อ
กินจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ
ครับ โอเคนี่ความรู้ใหม่นะครับ
อาวีนะคือเอามาเลย
สามารถใส่แทนกันได้นะครับพอดีว่าผักตบชวาไปดูแล้วไม่มีนะ
ช่วยตัวบอลนะ บอลอยู่เนี่ย
ครับ
ใบอ่อนๆนี่เอาอยู่ค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยได้เยอะเนี่ยดิ ถ้าเจอกันแล้วเนี่ย
อันที่มันแก่ๆแบบนี้ค่ะ
ครับ
เอาจิ้มน้ำพริกดำค่ะ
เนี่ยชิวแล้วเนี่ย
ใช่ใช่น้ำพริกดำอร่อย <laughs> วิครับวิน้ำพริกดำวิมาก
จริงๆผัดตบชวาก็เอามาจิ้มน้ำพริกดำก็อร่อยค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่มี
วันนี้ไม่มีเนาะ
ต้องไปหาไฟค่ะ มันไกลค่ะ
ล้างทำความสะอาดนะครับน้ำที่นี่ใสมากเลยน้องเมโมครับ
ค่ะ
น้ำจากธรรมชาติ
อันนี้น้ำจากบนดอยสูงค่ะ
ครับ ล้างทำความสะอาดเสร็จร้อยก็เอาบอนหวานมาใส่นะครับ
ตาปลาตาปลาลอเลยตาโอ้มีเด็ดบ้านมาอ้อมไม่พี่เลยก็ขี้ไก่
เพิ่มผักชีฝรั่งเข้าไปนะครับ ใส่หอมแดงเข้าไปนะครับ
อะไรเชีย
เด้อ
อ๋อเป็นพวงๆแบบนี้จะเอาไปถวายนะครับ
ก้อยเนาะ
เจ้า
มากิน
เออเอามากินเลยละ
ให้ถวายอ๋อ
อ๋อตอนนี้ถวายเจ้าที่ก่อน
ก็คือ เราจะหยิบอย่างละเล็กละน้อยค่ะ
ครับ
ปีกไก่หัวไก่น่องไก่ค่ะ
เดี๋ยว
เสร็จแล้วพี่ชายก็จะนำเนื้อไก่มาใส่จานไว้ อ๋อคุณพ่อตำพริกนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่
เอาเลย บอกคอเลย
แกงบอนหวาน
คนในเมืองหน้าขอจะไม่รู้เนาะ
ครับ
ว่าทานยังไงที่จะกลาย เป็นยังไงบ้าง
ใส่พริกเข้าไปแล้วแล้วก็ข้างบนนี่คือพี่ชาย
ไม่รู้
นำข้าวแล้วก็เนื้อไก่ เครื่องในไก่ต่างๆนะครับ ครับก็จะนำอาหารไปถวายให้กับเจ้าที่นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไป จะมีการถวาย3ช่วงนะครับช่วงเริ่มช่วงตอนข้าวตั้งท้องแล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวนะครับแต่ตอนนี้เราทำช่วง แรกเริ่มเลยนะครับเป็นช่วงแรก ทำอาหารเสร็จแล้วก็ทำการถวายนะครับ ก็จะมีเลือดไก่ แล้วนำอาหารมาถวายนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีเหล้าขาวด้วยนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีของการทำ พิธีกรรมให้กับเจ้าที่ช่วงแรกนะครับเนาะครับก็ต้องขอบคุณน้องเมโมที่พาพี่มา
ใช่ค่ะ
เยี่ยมชมวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับแล้วก็เป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะแปลกตานะ
ค่ะ
ครับจะมีอยู่3ช่วง ครับช่วงตอนที่ทำนี่คือเป็นช่วงเริ่มแรกนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าหลับโลเนี่ยชื่ออะไร สีได้เป็นเบื่อแล้วเจ๊
อ๋อข้างบนนี่ค่ะพี่เบียร์ขึ้นไปเลย
อ๋อข้างบนนี้ได้ครับได้ครับโอเค
อ๋อดูพ่อก็ได้
ได้แล้วล็อกก็เราพูดเอ้ ติกาเงี้ยอะไรเนี่ยบุบุลาวา ฮะ
<laughs>
ไม่เอา
เรียบร้อย
แล้วก็ตามด้วยพี่ชัยดื่มค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับขออนุญาตชิมนะ
กินแม่หมูก็ถอก
โอ้ร้อนแรงนะ
แรงแรง
ร้อนแรงก็
เนี่ยเดี๋ยวให้เขาช่วยกินค่ะ
ดื่มเข้าไปมันจะร้อนเผานะครับนะ
ช่วยกินได้เลย
ค่ะ วันนี้พี่ Beerทริป
ร้อนแรงร้อนแรงนะครับ
พี่นกเอี้ยงก็จะมากินข้าวกับพวกเราครั้งแรกด้วยค่ะ
จ้า ช่วยเย็นนะพ่อ
นี่ครับ
อันนี้คือที่ใส่เมื่อกี้เราไม่ได้ปรุงอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็เรา
คล้ายๆคล้ายๆต้มไก่
ชิมก่อนครับผม
รสชาติมันจะกับ
เราชิมก่อนสมมติว่า
ใช่เลยเนาะนั่นนะ
ถ้าขาดเรือเราก็จะใส่ทีหลัง
กว่าแล้วสิ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ มีไก่ต้มมีแกงบอนหวานนะครับ
จ้ะ
อันนี้จำ
เพิ่งได้สัมผัสเลยนะครับ
ชุดดีชุดดีมาได้มาจูดี
ครับ
เนาะ
ให้ออกขั้นมาเลย
อ๋อพี่ชายบอกว่าต้องกินเป็นคู่สองแก้ว
บุรมีไอ้เดี๋ยวมา
เมื่อจะเล่าออเดอร์บี้ต่อเลยพี่นี่เลย
ครับ
อ๋อพี่ไม่ได้กินหมดนะครับเดี๋ยวผมช่วยกินครับ
ไม่ต้องกินหมดเลย
อืม
ไม่ใช่บังคับนะครับเพราะว่ามันต้องกินคู่สองแก้วครับ
อ่า
อ๋อเป็นประเพณีนะ
อ๋อ
ครับ
ครับต้องกินคู่สองแก้ว
ต้อง
ครับ
ครับ
แก้ม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเขาให้เท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นไม่ได้นะใช่ไหม
นี่ อ๋อครับได้
เดี๋ยวผมช่วยกิน
คู่ใช่ใช่มือก็เป็นคู่เท้าก็เป็นคู่ขาเป็นคู่เนาะ
ครับผมเรากินนะกินคู่
เขาว่าขานั้นต้องมีสองข้ามนะ
ค่ะ
ไม่ข้ามไม่เดินไม่ได้
อืม ครับผมครับ
ค่ะ
อาตีสองก็ยาว
น่าดื่มครับ
โอ้
เดี๋ยวเราพูดในม้ามันนะ
ครับ นี่ขอบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ชิมแกงบอนหวานนะฮะ
อ๋อ
ครับนี่ครั้งแรกเลยแต่จริงๆต้องเป็นอะไรนะ
กว่าแล้วคือ
ผักตบชวาใช่ไหม
จริงๆคือเราจะใส่ผักตกชวาก็ได้หรือว่าจะใส่อะไรปกติใส่ไม่ได้นะคือปกติเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นยอด ฟักทอง
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นยอดฟักทอง
ฟักทอง
ครับผมกับลูกฟักทอง
ฟักทอง
ผักกาด
ครับ
เล็กๆนะ
ก็ได้ค่ะ
โอ้เอาสิเนอะ
บอนหวานบอนหวาน
ถ้าประมาณนอกจากเท่าไม่
นี่ครับ
นอกจาก
ขอชิมนะครับโอ้
นี่เลย
ครั้งแรกเลย
เที่ยวเลยมอนแล้ว
แล้วตัวเราก็เลยมั้ยอะไรนะไป
พอแล้วไปเรื่อยๆอะไรไป
อะไร
เหมือนตูนก่อน
เป็นอะไรก็
เหมือนตูนไหม
แกง
เออ
แกงจะมีความจืดๆจะไม่ปรุงแบบรสจัดนะครับเนาะ
เดี๋ยวว่า
ว่าจะเนาะแต่ใช่ไหม
แล้วก้านอ่ะจะมีความฉ่ำ
这呢？这了跑了，找个的呢。
ก้านจะมีความฉ่ำๆนะ
อาชาได้ดื่มเนาะ
ครับ
ฉันแบบ
จะคล้ายๆแบบประมาณเป็นต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยครับ
跑了阿ไม่ก็หออ่ะ
อืม
มาเนี่ยซะ ตัดเดิมนะก็เดิม
ดูเยอะอะสิปกติย้อนเลยแล้วมันจะเต็มเลย
ที่จะไม่กินรสจัดกันนะครับเนาะครับอ๋อ
ตัดเลยกันนะ
ฉันเริ่มจะแล้ว
ครับ แบบนี้เองครับ
เมื่อ เมื่อ
จริง
ใส่อีกได้ค่ะถ้าใส่
นี่เลย
อ๋อเราจะปรุงรสทีหลังก็ได้ใช่ไหมครับ
ทีหลังเนี่ย ใส่ได้ค่ะ
ๆใช่ค่ะแต่ว่า
ครับตอนนี้คือจะออกแนวจืดๆหน่อยนะครับ
เอา
เพราะตอนทำพิธีนี้เขาไม่ให้ใส่อะไรพริกก็ไม่ใส่เกลือก็ไม่ใส่ชูรสก็ไม่ใส่ค่ะก็คือต้มจืดๆไป
อ๋อ
จะใส่ทีหลังค่ะ
ก่อน แล้วก็เพิ่มมาเติมเครื่องปรุงทีหลัง
ครับครับ
สมมติว่าถ้ากินไม่เผ็ดไม่เค็มก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ
ครับอ๋อ ครับครับขอบคุณมากครับอ่ะกินครับ ก็ต้องขอบคุณครอบครัวมากเลยนะได้สัมผัสวิถีแล้วก็พิธีกรรมเนาะครับ
แบกขึ้นแบกลงค่ะ
โอ้โหแบกอะไรครับน้องเมโม
แบกพวกจานถ้วยที่เรามาทำอาหารในพิธีค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยมาอยู่ตลอดค่ะ
แข็งแรงมากเลย ครับ
แบกขึ้นไร่ข้าวโพดอย่างนี้เลยค่ะ
ครับวิถีชีวิตสาวห้วยขนุนนะครับ